สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแพรตอนเด็กค่ะ
วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
อนุบาลหนูตัวเด็กนะคะ
หนูจะมาทำอะไรคะ
ทำเรียนรู้ภาษาอังกฤษสีส้มค่ะ
อ้าว เริ่มเลยค่ะ
และสี
Red สีอะไรคะ ดูสิคะนักเรียน
แดง
ต่อไป
วีสีเขียว
อืม
ออเย็นสีส้ม Yellow สีเหลือง Pink สีชมพู Brown
Brown สีอะไรคะ สีน้ำ
สีน้ำตาล
โอเค ต่อไป Gray สีเทา
สีเทา
อ่า
ไล่สีขาว
โอเค
และสีดำ
โอเค เทาไปแล้วค่ะ ต่อไป ครีม ครีม
ครีมสีครีม
เก่งมากค่ะ
กอกอสีทอง
Gold Gold สีทองเยี่ยมค่ะ
สีเวสีทอง
สีเงิน
สีเงิน่
คะ
มาหมดแล้วสวัสดีค่ะหนู
ต่อไปเป็นการเรียนรู้อะไรคะผลไม้
ส วัสดีค่ะหนูชื่อน้องพลอยแพรค่ะ ชื่อเรียนรู้ภาษาอังกฤษว่าของลำไม้
อ้าว เริ่มเลยค่ะขน
คุณแม่พูดขอทำไม
เริ่ม โอเคค่ะ <laughs> เอาเริ่มเลยค่ะ
โอ้ยอ้าวทำไมอ่ะ
Mangosteen.
ไม่ก็สี
No. No.
มันก็จะดี
Mangosteen. Mangosteen.
มันก็ที่มะม่วง
อืม
เห็นไหมคะมะม่วงแค่นี้ก็ได้
The mangosteen.
มันก็ทีค่ะมันก็ทีไม่รู้อะไรค่ะ
Mangosteen คือมะม่วงไงคะ
หมาม่วงไม่ถูก
ถูกสิคะ mango โอโอเค mangosteen mangosteen คือ มังคุด
คุณแม่พูดมากระตามหนู
Is the orange.
Orange
Orange.
สี
Orange, no, orange, orange คือ
สีส้ม
Excellent. Where is the banana?
Banana.
สมัยก่อนเขาไม่แปรงฟันเลย
Great.
แปรงอะ
Where is
กล้วย
Yes.
ไม่แกะ
ฟันทองสดเนี่ย
ไม่รู้คืออะไรไม่รู้
กด question ใหม่สิลูก
กี่ช่างใบคะ
อ่า
Where is the grape?
Grape.
แม่มาคะ
Grape, grape อะไร No, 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 grape, grape คืออะไรคะ grape
อาวุธ
You are right.
อาวุธนะคะ
Where is the cherry?
ชื่อดีนะคะ
Cherry.
You are so clever.
เชอรี่ค่ะ โอ้โหผมหนูมันจะจัก
อ่ะ question ใหม่ question ใหม่
ใช่ไหมคะ
Question.
Where is the orange?
Orange.
อ๋อเลยนะครับ อันนี้ใช่ไหม อันนี้
Orange คืออะไร
Orange คือ
แดงจัดหนักแน่เลยแดง
Yes. Yes.
โอเค
โอเคก็กดสิคะ
นี่นี่นี่โอ้ย
You are excellent.
ใช่ไหมคะ
Is the
ถูกต้องค่ะถูกต้องไปเลย
บ๊ายบาย
บายบาย